มาพบกับช่องปุ๋ย Channel กันอีกแล้วเด้อจ้า ณ ตอนนี้ใกล้ตี 3แล้วจ้ะกำลังสิกลับบ้านไปนอนเนาะเพราะว่าได้เจออุ๋งอิ๋งแล้วเรียบร้อยจ้าอุ๋งอิ๋งได้จับมือนำอุ๋งอิ๋งนำเด้อ <laughs> ดีใจหลายจ้ะมื้อนี้ไปบุกฮอดหน้าฮ้านพู้นเด้อไปถ่ายรูปนำอุ๋งอิ๋งเนาะจ้ะเนาะก็ตอนนี้ก็แวะปั๊มมาหาซื้อของกินอยู่ในเซเว่นเนาะกับอ้ายมื้อนี้ปุ๋ยก็ได้มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอ้ายสองคนเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ทำไมเงียบเหงากันจังเลยเนี่ยไปไสกันเบิดจ๊ะโอ้อ้ายปุ๋ยมาแล้วอ้าวมึงซื้อเสร็จแล้วบ่
อืมเป๊ปซี่ป๋องเดียว
โอ้แม่ง ซื้อแล้วไวคัก
อืมเข้าห้องน้ำมึงอยู่ในนี่ติ
เออเดี๋ยวกูถ่ายอยู่ในนี้ก็ได้ซั้น
มึงอั่นบ่ไปซื้อนี่บักโออะ
เดี๋ยวกูสิไปอยู่เดี๋ยวรออ้ายมารถก่อนเนาะจ้ะปุ๋ยค่อยสิไปหาซื้ออิหยังกินอยู่ในเซเว่นกับซื้อของไปให้เด็กน้อยกินว่าซั้นผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลก์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนำปุ๋ยช่วงนี้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเหงาๆโอ้ดีใจหลายมื้อนี้ได้จับมือกับอุ๋งอิ๋งแล้วจ้า <laughs> มื้อนี้มีผู้ใดได้ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหน่จ้ะอยู่บ้านอบต.ไทยเจริญอยู่อำเภอปะคำ <laughs> คอมเมนต์กันมาได้เลยเด้อจ้าเด้ออ๋อเงียบเงียบ <laughs> ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้ปุ๋ยนำแหน่เด้อค่ะแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยเด้อตอนนี้ปุ๋ยกำลังสิกลับบ้านจ้ะตอนนี้ก็แวะเข้าเซเว่นก่อน <laughs> ก็เลยมาไลฟ์สดเม้าท์มอยกันกับพ่อแม่พี่น้องก่อนเผื่อมีผู้ใดบ่ทันนอนจั่งซี้เนาะก็สิแบบได้มาคุยกันได้มาคอมเมนต์ให้กันเนาะจ้ะเนาะมีไผได้ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหน่จ้ามื้อนี้คอมเมนต์มาเลย <laughs> คอมเมนต์กันมาได้เลยเด้อจ้ะคอมเมนต์กันมาคุยกันนำปุ๋ยได้ตอนนี้ก็ใกล้สิตี 3แล้วจ้ะตายังบ่ทันหลับอยู่ <laughs> อ้ายบอกอ้ายบ่ไหวว่าซั้นน่ะพี่ชายมานำอ้ายบอกว่าง่วงนอนหลายว่าซั้น <chuckles> แต่ทางนี้ยังตาตื่นอยู่เลยยังบ่ทันนอนอยู่ น้าบ่ได้มานำคันน้ามานำก็สิสอดแจ้งพู้นล่ะเบิ่งทรง ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้ปุ๋ยนำแหน่เด้อค่ะเด้อหรือว่าสิเข้ามาคอมเมนต์กันพูดคุยกันนำปุ๋ยได้เลยเด้อ ดึกๆช่วงนี้ก็ บ่ทันหลับทันนอนกันอีกอยู่บ่ <chuckles> เอ๊ เงียบเหงา นั่งรออ้ายอยู่ในรถ <chuckles> ดึกแล้ว โอ๊ยมื้อนี้ดีใจหลายได้ไปหน้าร้านหน้าร้านบ่พอได้ไปเจออุ๋งอิ๋งอุ๊ยพ้ออีกหลายคนที่เป็น FC เพิ่น <laughs> แล้วก็ได้จับมือกับอุ๋งอิ๋งนำเด้อจ้าทั้งจับมือทั้งถ่ายรูป <chuckles> ดีใจหลาย ผู้ใดเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันนำปุ๋ยได้เลยเด้อ เหงาๆไปเลยค่ะ เงียบเหงาจังเลย <chuckles> ง่อมๆ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้ปุ๋ยนำแหน่เด้อจ้าหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนำปุ๋ยได้เลย ผู้ใดไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งคอมเมนต์มาแหน่ค่ะ <chuckles> ผู้ใดพ้อปุ๋ยอยู่หน้าร้านแหน่มื้อนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะ คอมเมนต์กันมาเลยเด้อ <laughs> คอมเมนต์กันมาเลยจ้า ป๊าด โอ้โฮ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลก์กดแชร์หรือว่าสิเข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันนำปุ๋ยได้เลยเด้อจ้าเด้อ ตาก็สิ เริ่มแล้วเริ่มไปแล้ว <chuckles> เป็นเที่ยแรกเนาะค่ะที่ได้ ไปอั่น ได้ไปหน้าร้านได้ไปยืนอยู่หน้าร้านแล้วก็ไปพ้อ อุ๋งอิ๋งนำ <chuckles> ดีใจหลายทั้งได้จับมือทั้งได้ถ่ายรูปนู่นนั่นนี่โอ๊ยดีใจหลาย <chuckles> ผู้ใดเข้ามาแล้วปุ๋ยฝากกดไลก์กดแชร์ให้ปุ๋ยนำแหน่เด้อจ้าเด้อหรือว่าสิเข้ามาคอมเมนต์มาเว้ากันมาพูดคุยกันกับปุ๋ยได้เลยเด้อ ปุ๋ยเว้าบ่ค่อยเก่งเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่ก็สิพยายามเว้าให้ เก่ง <laughs> เหงาๆจ้าผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้ปุ๋ยนำแหน่แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนำปุ๋ยได้เลยจ้าก่อนสิกลับบ้านไปนอน มาเลยจ้ามาเลยจ้า <laughs> เว้าแล้วมื้ออื่นอั่นสาวน้อยก็สิไปเล่นอยู่อั่นลำปลายมาศอีกแล้ว จักอ้ายกับน้าเพิ่นสิไปบ่บุนี่ซั้นดอกเดะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วปุ๋ยฝากกดไลก์กดแชร์ให้ปุ๋ยนำแหน่หรือว่าสิเข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันนำปุ๋ยได้เลยเด้อค่ะเด้อ <laughs> ติ๊งๆ มื้อนี้แหมว่าจั่งว่าเด้อป๊าดบ่เคยเห็นคนหยังซะมาหลายคักหลายแหน่ไปเบิ่ง อั่นย่างเข้าไปว่าแม่นป๊าดคนซะมาหลายคักเต็ม ทั่วทีปทั่วแดนอยู่อั่นอยู่หน้างานทั้งอยู่นอกงานหน้างานทั้งในงานคนหลายคัก ไปยืนรอซื้อบัตรก็ป๊าดคนก็ยืนซื้อเต็มอยู่ทั้งอั่น พวกเข้าไปทีหลังอีกก็รออีกเต็ม เต็มเลยสถานที่เพิ่นบักกว้างหนึ่ง สถาน แต่ว่าคนก็หลายหลายอีหลีหลายหลายแรง หลายแรงมื้อนี้ ผู้ใดเข้ามาแล้วปุ๋ยฝากกดไลก์กดแชร์ให้ปุ๋ยนำแหน่เด้อจ้าแล้วก็กดแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันนำปุ๋ยได้เลย เดี๋ยวเด้อมึง มึงซื้อเสร็จแล้วบ่ อ้าว บ่ทันอันนี้เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ติ๊งๆๆมีไผไปเบิ่งหมอลำแหน่น้อมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> ผู้ใดได้ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้อั่นเข้ามาคอมเมนต์กันนำปุ๋ยแหน่นะ อ้าว ส่ง มันดึกแล้วตี 3ตี 3แล้วสงสัยคนเข้าคนไปนอนกันแล้วล่ะวะนี่ <laughs> รึจั่งใด
นอนแล้ว
นอนแล้ว นอนอยู่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ <laughs> คนหลายหลายจักมาแต่ไสหลายคักหลายแหน่ เต็มอาญะอยู่คน หน้าเวทีก็ป๊าด ผู้เต้นก็เต้น ผู้ถ่ายก็ถ่ายผู้รูปนั่น ผู้นั่งเบิ่งก็นั่งเบิ่งโอ้โฮสุดยอดเลยม่วนกุ๊บ แน่นอนอีหลีแน่นอน <laughs> คนก็แน่นอน เวทีก็แน่นอน สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็แน่นอน สุดยอด โอ้สงสัยคนนอนกันหมดละ ตี 3แล้วคนเขานอน
ส่งแล้วไปซื้อของ
กันหมดแล้ว เออ เดี๋ยว อีกหน่อยหนึ่ง <laughs> ยังบ่ทันอยากลงไลฟ์อยู่ว่าซั่น สงสัยทุกคนเขานอนกันหมดแล้ว ไปนอนทุกคนเข้าไปนอนหรือว่าทุกคนอยู่หน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่น้อตอนนี้น้อ <laughs> ไป โอ้ จั่งซั้นปุ๋ยขอลงไลฟ์ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเราค่อยมาไลฟ์กันใหม่เนาะ ตอนนี้ปุ๋ยก็ขอลงไลฟ์ก่อนเด้อจ้าสิขอกลับบ้านไปนอนก่อน มื้ออื่นเราค่อยมาเม้าท์มอยกันต่อ <laughs> ไปก่อนเด้อจ้า อ๋อก่อนสิไปก็ปุ๋ยฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องปุ๋ย Channel ให้นำเด้อจ้า <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนเด้อค่ะ ราตรีสวัสดิ์จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย